เอาครับสวัสดีครับผมแม็ค จอห์นเดียร์นะครับสวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับที่เขามารับชมนะครับ วันนี้จะมาเฮ็ดคอนเทนต์ถ่ายคลิปเกี่ยวกับไอ้ รถหกล้อนะครับ รถหกล้อที่เขามาเทดินนะครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งว่ารุ่นได้แห้งกันนะครับและก็นาซื้อนาเรียนนะครับสำหรับคนที่ กำลังมองหารถหกล้อนะครับ ที่มี เอฟ ซี เค เอ็ม แล้วก็ไอ้ล็อกกี้ แล้วก็ไอ้ เอฟ บี นะครับ เอาครับส้มกันนะครับ เอาครับคันนี้ก็อีซูซุร้อยสิบแรงนะครับ ซื้อมาในราคาแสนแปดนะครับรถคันนี้ แต่งไปอีกประมาณสามสี่หมื่นนะครับ เป็นสองแสนสามสองแสนสี่เลยนะครับรถคันนี้ สภาพนะครับ แรงจัดนะครับ โอ้โห แรงสั่งได้นะครับ จ่าเฟสจัดให้นะครับ อีซู ร้อยสิบ ร้อยสิบห้านะครับ จ่าเฟสจัดให้นะครับ สงสัยอะไรให้ถามนะครับจ่าเฟส จัดจ้านในย่านนี้นะครับคันหนึ่งครับ นาเรียนนะครับรุ่นนี้ครับราคาบ่สูงนะครับ อ้าวเดี๋ยวขั้นต่อไปนะครับ ถือว่าเขาหอดจุดหมายนะครับ เอาข้อนี้ เอฟ ซี เสียต้อมนะครับร้อยยี่สิบ เสียต้อมจัดให้ เสียงเครื่องนี่ สงสัยว่าว่างมาใหม่นะครับหกสูบนี่ หกสูบแท้ๆนะครับฟังเสียงนี่ นิ่มหลาย โอ้ โอ้ ปาดคือแห้งแท้ ฮะ คือแห้งแท้นี่ ปาดว่างเครื่องใหม่นะครับ เครื่องใหม่คักๆหกสูบ โอ้ยแบบโหด สวยจัดนะครับรถเสียต้อมรถในตำนาน กระบะห่างแค่นะครับสามมิตร สัดส่วนเดลงโตนะครับคันนี้ครับงามนะครับสุดจัดนะครับ ว่างเครื่องใหม่นะครับ เสียต้อมจัดให้ โอ้ว่าละครับ เอฟ ซี นะครับร้อยยี่สิบแรงมา ติดเทอร์โบนะครับเสียน้องนะครับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ท่าน เอฟ ซี เยอะนะครับ ผู้ติดตามผ่าน TikTok เป็นหมื่นนะครับนี่ เสียน้องจัดให้นะครับ มีหม้อก๋วยเตี๋ยวมาหนึ่งใบนะครับ ติดเทอร์โบนะครับ ท่านในรถรุ่นนี้ก็นาเรียนนะครับใส่ดีนะครับถ่ายใหญ่นะครับ F หน้าหลังนะครับ เอฟ ซี นะครับ โอ้โหจัดจ้านในย่านนี้ นาเรียนนะครับนี่ ถ่ายใหญ่นะครับ F หน้าหลังนะครับ เอฟ ซี นะครับ อ้าวข้อนี้ก็ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี เสียตานะครับ วัยรุ่นบ่อทรายนะครับนี่ สงสัยอะไรให้ถามนะครับเสียต้าจัดให้ F หน้าหลังนะครับเป็นรถห้องรอที่นาเรียนนะครับรถ เอฟ ซี นี่ครับ ลงเฟืองถ่ายเจ็ดสี่หนึ่งก็คือจบเลยเลยเลยนะครับ อันนี้ทั้งหมอก๋วยเตี๋ยวทั้งแฝดสามนะครับ เออ โอ้ยคือแห้งใช่ไหม ใส่ดินมาเนี่ยเรือสั้นไรนะครับ ระยะทางวิ่งไปครับเนี่ยประมาณห้าสิบกิโลนะครับ ไกลเป็นไกลนะครับอันนี้ผมอยู่ในเมืองอุบลนะครับนี่ เอารุ่นได้นาเบิ้งนาเรียนไกลพิจารณาเอานะครับ เอาข้าวนี้ล็อกกี้นะครับยางเก่านะครับ ล็อกกี้ยางเก่านะครับเสียเพชรจัดให้ เสียง แน่นอนหลายจัดจานนะครับ ไงเบิดนะครับทั้งเผาทั้งเกียร์ทั้งเฟื่องถ่ายนะครับ ถือว่ารถนาเรียนเลยนะครับนาเรียนนาใส่นะครับสำหรับล็อกกี้ยางเก่าลอยนะครับ ขึ้นที่เตรียมที่คือ ยางพันครับ แห้งเป็นแห้งครับโอ้ เอาไปให้ดันน้ำแนวเอาไปให้ดัน เฉียบเฉียบ ยนต์หกสูบนะครับจัดเป็นจัดนะครับนาเรียนนะครับนี่ ราคากับโบนาสิเกินสี่สิบห้านะครับราคาตัวรถ สภาพนี้นะครับ สี่สิบห้าหอจะดอเห็นจะได้นะครับ โอ้สวดส่งให้เบิดนะครับทุกส่วน เตรียมนะครับ เหมาะสำหรับแล่นดินนะครับนี่ครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ แต่ว่าคันนี้เต็มแล้วครับเอฟหน้าหลังนะครับ เร็วเลยพอดีพอดี เร็วเลย พอดีพอดี เอฟหน้าหลังนะครับเครื่องไทยทางหลังสมอนะครับ ฮีโน่นะครับ เสียแม่นจัดให้นะครับ เรียนดีนี่ประหยัดน้ำมันนะครับ เซล่าสองเล่าก็คือไปเรียนไส้ครับวัยรุ่นบ่อทรายเพียนนะครับท่านนี่ อืม อ้าวแคนเตอร์นะครับ ร้อยสามสิบเทอร์โบ จ่าโยจัดให้ รถก็แรงตะแคงได้ไงนะครับนี่จ่าโย โอ้ โอ้ เนี่ยนวลที่เก่าเว้ย จ่าโยจัดให้นี่คักหลายคักหลาย สงสัยอะไรให้ถามจ่าโยจัดให้ ผู้โซ่เซนเตอร์นะครับ จ่าโยจัดให้ แรงจัดประหลัดบอกนะครับนี่ท่านนี่ หลังเอฟนะครับ เอฟ อีซูซู เอฟ บี อาร์ นะครับเกียร์ใหญ่นะครับ เกียร์ฟูโซ่หกเกียร์เดินหน้า เดินหน้าหก speed คลิปนี้ก็พ่อไปเท่านี้ก่อนนะครับจะได้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เขามารับชมนะครับ ช่องแม็ค จอห์นเดียร์นะครับ งานบ่ค่อยหลายนะครับรถไถก็จอดนะครับ พอดีเสียอาร์ทีวีเป็นเอิ่นมาดันดินนะครับก็เลยได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ครับสวัสดีครับ